ไม่เห็นจะต้องเสียเงินไปหาหมอเลย กินยาเดี๋ยวก็หาย มันเปลืองเปล่า
ให้หมอเขาดูหน่อยสิแม่ มีอะไรจะได้รักษาได้ทันการ
นะยายนะ
ๆฮะ
อะไรกันครับเนี่ย
คุณโดนจับในข้อหาร่วมกันสนับสนุนฆ่าผู้อื่น
เดี๋ยวลุงช่วยจอดข้างหน้านี้นะคะ หนูไม่ได้กดตังมาค่ะ เป็นโอนเงินให้ได้ไหมคะ
อ๋อ นี่เบอร์บัญชีลุง
หนูโอนเรียบร้อยแล้วนะคะลุง นี่นะคะ
โอ้ยขอบใจมากจ้ะหนู
ลุงคะ หนูขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมคะ เผื่อเรียกใช้บริการอีก
กินน้ำหน่อยแม่เดี๋ยวติดคอ ขอบใจมากนะหนู ที่เรียกใช้บริการลุงอีก นี่ก็พอได้เป็นค่าข้าวค่ายาให้ป้าเขาละ ฮัลโหล แม่ อ้าวเหรอ ยาหมดแล้วเหรอ เออเออเออไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อซื้อไปให้นะ มาแล้วจ้า คอยนานไหม นี่ วันนี้ตาซื้อข้าวของมาเยอะแยะเลย นี่ของน้องฟางอ่าลองดูที่ดิ
ขอบคุณค่ะ
ซื้อมาทำไมเยอะแยะ สิ้นเปลืองเปล่า
ไม่เป็นไรหรอกแม่ วันนี้ พ่อได้ทิปมาเยอะอยู่ เอ้า เงินของหนูเองเหรอ เฮ้ย ลุงก็ตกใจแทบแย่เลย <laughs>
ลุงช่วยโอนเงินไปให้พี่ชายหนูหน่อยนะคะ เดี๋ยวหนูส่งเลขที่บัญชีไปให้ หากไว้ห้าพันค่ะ ไม่ต้องโอนไปทั้งหมดนะคะ หนูให้ทิปลุงที่ลุงช่วยโอนเงินให้
ตาสวยไหม
โอ้ยพอดีเลยสวยมากๆอ่ะ ให้หมอเขาดูหน่อยสิแม่ มีอะไรจะได้รักษาได้ทันการ อะไรกันครับเนี่ย
คุณโดนจับในข้อหาร่วมกันสนับสนุนฆ่าผู้อื่น คุณมีสิทธิ์ตั้งทนาย คุณมีสิทธิ์ให้การหรือไม่ให้การก็ได้
ผมรู้สึกสิ้นหวัง คงหมดโอกาสที่จะได้กลับไปเจอหน้าภรรยาและหลานของผมอีก ผมไม่มีเงิน ไม่มีหลักทรัพย์ในการประกันตัว ผมคงต้องใช้ชีวิต อยู่ในคุก
ไปลุง เดี๋ยวไปฝากขังต่อที่ศาล
ยาย ตามาแล้ว
แม่
ตา
ทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะรวยหรือจน ผมได้ใช้สิทธิ์ในการขอปล่อยตัวชั่วคราว แม้ว่าผมจะไม่มีเงินประกันและหลักประกันก็ตาม ศาลอนุมัติให้ปล่อยตัวชั่วคราว แต่ผมจะต้องปฏิบัติตามคำสั่งของศาลทุกประการ คุก ไม่ได้มีไว้ขังคนจนอีกต่อไป